นอกจากความเดือดจากเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชาแล้วนะคะ ความสูญเสียที่เกิดขึ้นนี้ยังคงทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าล่าสุดนะคะ ทางด้านโลกโซเชียลเนี่ยก็เดือดไม่แพ้กันค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้นะคะ กลายเป็นประเด็นร้อนแรงทันทีในโลกออนไลน์ค่ะ เมื่อ VannDa แรปเปอร์ชื่อดังอันดับหนึ่งของประเทศกัมพูชานะคะ ได้ปล่อยผลงานเพลงใหม่ค่ะ โดยผลงานเพลงนี้ชื่อเพลงว่า ที เอช ไอ อี เอฟ ผ่าน Facebook ส่วนตัวแล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะ ซึ่งเนื้อหาเพลงนี้นะคะ ต้องบอกว่ามีการกล่าวถึงการเมืองอย่างเข้มข้นค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีการพาดพิงถึงประเทศไทยด้วยถ้อยคำรุนแรงอีกด้วย ซึ่งปล่อยมาในจังหวะที่กำลังมีสถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ จึงทำให้ได้รับความสนใจจากสังคมในวงกว้างเลยทีเดียวเนื้อหาในบทเพลงนี้นะคะ ถูกมองว่าสะท้อนความไม่พอใจและท่าทีตอบโต้ค่ะ โดยมีถ้อยคำกล่าวหาว่าอีกฝ่ายเนี่ยเป็นโจร รวมถึงการสื่อความหมายในเชิงข่มขู่ว่า หากว่าเราเนี่ยถูกกระทำหนึ่งครั้งก็จะตอบโต้กลับเป็นสิบเท่า ซึ่งกลายเป็นท่อนที่ถูกหยิบมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากที่สุดเลยล่ะค่ะ หลังจากที่เพลงนี้ถูกปล่อยออกไปโดยหลังจากที่เพลงนี้นะคะ ปล่อยออกมาค่ะ กระแสตอบรับในโลกโซเชียลมีเดียต้องบอกว่าดุเดือดเป็นอย่างมาก ทั้งจากชาวกัมพูชาเองแล้วก็ชาวไทยบางส่วนนะคะ บางคนเนี่ยมองว่าเป็นการใช้ดนตรีสะท้อนอารมณ์และความรู้สึกของผู้คนในช่วงของความขัดแย้ง ขณะที่อีกฝ่ายค่ะเห็นว่าเนื้อหาเนี่ยอาจจะเข้าข่ายยุยงให้เกิดความเกลียดชัง แล้วก็เสี่ยงที่จะซ้ำเติมความตึงเครียดระหว่างสองประเทศนี้ให้รุนแรงยิ่งขึ้นไปอีก เพราะส่วนตัวของหนุ่ม VannDa เองนะคะ ก็ต้องบอกว่าเขาก็มีชื่อเสียงด้าน global เหมือนกันค่ะ ก็คือมีเพลงดังที่ดังไปทั่วโลกเลย แล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็รู้จักเขาจากเพลงนั้น การที่ออกมาแต่งเพลงนะคะ ปล่อยเพลงในช่วงสถานการณ์แบบนี้ค่ะ ก็ดูได้ค่ะว่าอาจจะเป็นการยุยงส่งเสริมความขัดแย้งหรือเปล่าส่วนทางด้านชาวเน็ตไทยนะคะ ก็มีเพจดังอย่างหมอแลบแพนด้าค่ะ ก็ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์เพลงดังกล่าวนะคะ ด้วยข้อความสั้นๆว่าก็ดีที่รู้ตัว ซึ่งแม้คอมเมนต์นี้ค่ะ จะเป็นเพียงคอมเมนต์เดียวสั้นๆ แต่กลับถูกแชร์อย่างรวดเร็วค่ะ แล้วก็ถูกมองว่าสะท้อนมุมมองชาวเน็ตของไทยจำนวนไม่น้อยเลย ที่ไม่เห็นด้วยกับเนื้อหาในบทเพลงดังกล่าวนะคะ ต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้ค่ะ สะท้อนให้เห็นถึงอิทธิพลของศิลปินในยุคดิจิทัลจริงๆเพราะผลงานนะคะไม่ได้จำกัดอยู่แค่ความบันเทิงค่ะ แต่ก็ยังสามารถจุดกระแสทางสังคมและการเมืองได้อย่างกว้างขวางเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามค่ะ เหตุการณ์ปะทะชายแดนไทยกัมพูชา ยังคงทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทางประเทศไทยเราก็เสียบุคลากรทหารแนวหน้าไปหลายรายค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ การปล่อยเพลงแบบนี้ โดยเฉพาะปล่อยในช่วงที่เกี่ยวข้องกับประเด็นอ่อนไหวระหว่างประเทศ ก็ต้องมารอจับตาดูกันต่อไปค่ะว่ากระแสดราม่าครั้งนี้จะไปในทิศทางใด หรือว่า VannDa เองนะคะ จะออกมาเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมอีกไหม ก็ต้องมารอดูกันต่อไปค่ะ